สวัสดีค่ะมีกินข้าวราดจานเดียวนะคะ ลูกชิ้นปลานะคะไข่ทอดนะคะ และใบโหระพานะคะเพิ่งเด็ดมานะคะ สดๆเลยบนบ้านนะคะ เราก็จะมากินคู่กับลูกชิ้นปลานะคะ วันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะ ลูกชิ้นปลาอร่อยๆนะคะ ไปด้วยกันนะคะไข่ มีพริกด้วยนะคะ นี่ค่ะ กินแบบง่ายๆข้าวราดจานเดียว มาอร่อยด้วยกันนะคะ ลูกชิ้นปลาเนี่ยอร่อยนะคะ น้ำจิ้มก็ทำอร่อยด้วย อร่อยค่ะ ใบโหระพาค่ะ สด ไม่มีสารพิษนะคะ ปลูกเองที่บ้าน อร่อยค่ะ น้ำจิ้มโรยน้ำจิ้ม โรยน้ำจิ้มค่ะ ค่ะ ก็กินไปนะคะคลุกๆไปนะคะ มันก็จะอร่อยไปเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กินนี่ไปด้วยนะคะ ใบโหระพานะคะ มันก็ช่วย ให้ดีขึ้นนะคะ ค่ะ กินผักนะคะบริหารตัวเอง ให้ร่างกาย มีสุขภาพที่ดีนะคะ นี่เป็นผักสดนะคะ ใบโหระพาจากบ้านข้างบนค่ะ แล้วก็เด็ดจากข้างบนบ้านนะคะ ก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ สาธุค่ะ